สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 225 นายน้อยคมมีดที่ถูกตบฟาดร่างมันปลิวออกมาดั่งลูกเกาทันพ้นคันศรคนกระอักโลหิตเป็นสายกลางอากาศไม่นานร่างที่ปลิวกระเด็นก็ลงมาเหยียบพื้นอีกครั้งยังดีที่มันยังประคองร่างไว้ได้ไม่ล้มกลิ้งโคโลไปบนพื้น แต่ถึงแม้จะไม่ได้ล้มลงไปที่พื้นอย่างแรงอาการบาดเจ็บของมันก็ใช่ว่าจะน้อยตอนนี้สีหน้าหลงอวินซีเซียวราวกระดาษ ข้าแพ้แล้วหลงอวินสูดลมหายใจเข้าเฮือกหนึ่งก่อนที่จะหยิบโอสถรักษาออกมาก่อนลืนลงคอพร้อมโคจรพลังงานต้นกำเนิดละลายทั้งดูดซาบผลของโอสถ หลังจากที่อาการบาดเจ็บค่อยทุเลานายน้อยคมมีดหันไปมองต้วนหลิงเทียนด้วยแววตาลึกซึ้งข้าจักประลองกับเจ้าอีกครั้งวันใดที่ข้าตัดผ่านไปยังระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่7ข้าจักเดินทางไปยังนิกายกระบี่7ดาวเพื่อล้างความอัปยศในวันนี้ เมื่อกล่าวจบนายน้อยคมมีดก็เดินไปหยิบมีดวิญญาณระดับ6ที่ถูกกระบี่ต้วนหลิงเทียนปัดจนปลิวหลุดมือก่อนที่จะเคลื่อนร่างดั่งสายลมหายไปจากบริเวณเวทีประลองแข่งขัน ถึงแม้นายน้อมคมมีดจะพ่ายแพ้ แต่มันก็ไม่ได้สลดหดหู่แต่อย่างไร กลับกันมันยังกล่าวคำฝากฝังเอาร้าวกับจะเอาชนะต้วนหลิงเทียนให้ได้ในวันหลังเพื่อล้างความอัปยศวันนี้ นายน้อยคมมีดนี่ นับว่าดีกว่าตัวบัดซบอย่างนายน้อยกูฉินอะไรนั่นเยอะเลย คิ้วของต้วนหลิงเทียนยักขึ้นเล็กน้อยก่อนที่จะยิ้มแย้มออกมา นับว่านายน้อยคมมีดนี่คู่ควรให้เขายอมรับ เมื่อนึกถึงฉากก่อนหน้าต้วนหลิงเทียนพลันระบายลมหายใจออกมาเล็กน้อย หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพลังวิญญาณที่เฉียบคมและการใช้จิตสัมผัสที่ละเอียดอ่อนแล้วล่ะก็คงเป็นเรื่องยากที่จะจับจังหวะความผันผวนของเมล็ดพันธุ์พลังมีดและคว้าโอกาสไว้ได้ กล่าวได้ว่าหากทำเช่นนั้นไม่ได้เขาคงไม่สามารถเอาชนะนายน้อยคมมีดตรงๆพร้อมทำลายวิชาเช่นนี้ได้เลย เมื่อนายน้อยคมมีดจากลับหายไปจากสายตาคนทั้งหมดพลันฟื้นความรู้สึกกลับมาจากความตกตะลึง คนกลุ่มแรกที่หายจากอาการตกตะลึงแน่นอนว่าย่อมเป็นประมุขและผู้อาวุโสของนิกายต่างๆประมุขและผู้อาวุโสของนิกายหิมจันทรา นิกายกุ้ยหยวนและนิกายสะบ้านคีรีเลือกที่จะเงียบกริบไม่เอ่ยวาจาใดๆแต่ดวงตาของพวกมันล้วนจับจ้องมองไปยังร่างของต้วนหลิงเทียนอย่างพร้อมเพรียงราวกับต้องการสนทนาด้วยอย่างจริงจัง พริบตานั้นเองคิ้วของต้วนหลิงเทียนพลันขมวดเป็นปม เพราะหูของเขาถูกผู้คนระดมส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดมาอย่างพร้อมเพรียงถึง3เสียง ต้วนหลิงเทียนหากเจ้ายินดีเข้ารวมนิกายหิมจันทราข้ายินดีสละตำแหน่งประมุขให้เจ้าทันทีและยังจะคอยช่วยเหลือส่งเสริมเจ้าหลังจากรับตำแหน่งประมุขนิกายอย่างเต็มกำลังต้วนหลิงเทียนจดจำได้ว่าเสียงนี้เป็นของประมุขนิกายหิมจันทรา ต้วนหลิงเทียนตราบใดที่เจ้าเลือกที่จะอยู่กับนิกายกุ้ยหยวนข้ายินดีสละตำแหน่งประมุขนิกายและส่งเสริมให้เจ้าเป็นประมุขานิกายาคนใหม่ของนิกายกุ้ยหยวนนอกจากนี้ข้ายินดีที่จะพาเจ้าไปแนะนำต่อผู้พิทักษ์อาวุโสให้เขารับเจ้าเป็นศิษย์ เพื่อให้เจ้าเติบโตก้าวหน้าได้อย่างดีที่สุด แน่นอนว่านี่ย่อมเป็นเสียงของประมุขนิกายกุ้ยหยวน ต้วนหลิงเทียนมาอยู่นิกายสะบ้านคีรีของข้าเถอะ ตราบใดที่เจ้าเลือกมาอยู่นิกายสะบ้านคีรีไม่ว่าเจ้าต้องการอันใด หากข้ามีหรือมันอยู่ในความสามารถของนิกายข้าล้วนให้เจ้าทั้งสิ้นแน่นอนตำแหน่งประมุขข้าก็จะยกให้เจ้าทันทีทรัพยากรบ่มเพาะพลังอันใดที่เจ้าต้องการขอเพียงกล่าววาจาสถานที่บ่มเพาะที่ดีที่สุดข้าก็จะยกให้เจ้าคนเดียวนี่ก็ย่อมเป็นเสียของประมุขนิกายสะบ้านคีรี เรียกได้ว่าประมุขนิกายทั้งสามต่างหยิบยื่นผลประโยชน์ให้ต้วนหลิงเทียนอย่างพร้อมเพรียงทำให้ต้วนหลิงเทียนอึ้งไปไม่น้อย ไม่ต้องกล่าวก็รู้ว่าเงื่อนไขที่ทั้งหมดกล่าวมาล้วนประเสริฐทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อเสนอของประมุขนิกายสะบ้านคีรีที่หยิบยื่นแม้กระทั่งอำนาจสั่งการและข้อเสนอที่อยู่ในขอบเขตความสามารถของนิกาย นี่ไม่ได้หมายความว่าหากเขาไปนิกายสะบ้านคีรีเขาอยากได้อะไรก็ย่อมได้หรอกหรอ ข้าคงต้องขออภัยประมุขนิกายทุกท่านแล้วต้วนหลิงเทียนส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดไปเข้าหูประมุขนิกายทั้งสามทันทีนั่นทำให้พวกมันต่างเบิกตาโพลงหันหน้ามองกันราวกับเด็กน้อยทำผิดไม่คิดเลยว่าประมุขคนอื่นกลับคิดและลงมือทันทีเช่นเดียวกัน ต้วนหลิงเทียนประมุขนิกายบัวปีศาจคมมีดฟื้นจากอาการตะลึง และหันไปมองต้วนหลิงเทียนด้วยแววตาลึกซึ้ง ต้วนหลิงเทียนได้เอาชนะบุตรชายบุญธรรมของมันที่เป็นถึงนายน้อยคมมีด1 ใน 5นายน้อยผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรพนาคาราม มันคงไม่เป็นอะไรและดีกว่านี้หากศิษย์นิกายกระบี่7ดาวอย่างต้วนหลิงเทียนจะมีอายุมากว่าหลงอวินแต่นี่ต้วนหลิงเทียนกลับมีอายุเพียงแค่22ปีเท่านั้น เอาชนะนายน้อยคมมีดในวัย26ด้วยอายุ22ปี มันไม่สงสัยเลยว่าหากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปจะสร้างความตื่นตระหนกให้กับอาณาจักรพนาคารามมากมายขนาดไหน เป้าหมายของข้าคือตำแหน่งชนะเลิศประมุขนิกายบัวปีศาจคมมีดอดไม่ได้ที่จะหวนนึกถึงคำกล่าวก่อนหน้าของต้วนหลิงเทียน ในตอนนั้นมันไม่ได้เก็บเอาคำกล่าวของต้วนหลิงเทียนมาใส่ใจสักนิดและคิดว่าต้วนหลิงเทียนกล่าววาจาเหลวไหลเพราะความหยิ่งยโสหังของคนหนุ่ม แต่ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนกลับใช้ความจริงพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความแข็งแกร่งมากพอที่จะคว้าตำแหน่งชนะเลิศกระทั่งกระทำมันได้สำเร็จจริงๆต้วนหลิงเทียนกลับได้ตำแหน่งชนะเลิศจริงๆตอนนี้ประมุขของนิกายใหญ่ระดับชั้นนำทั้งสี่รู้สึกหนังศีรษะด้านชาอยู่บ้าง ต้วนหลิงเทียนกลับเอาชนะนายน้อยคมมีดในวัย 26 ปีทั้งที่ยังมีอายุ 22 ปีได้เพียงการต่อสู้ครั้งนี้ก็มากเกินพอที่จะทำให้ชื่อเสียงของเขาขจรกระจายไปไกลแล้ว สวรรค์คนยังมีอายุเพียง 22 ปีแต่เอาชนะ1 ใน 5 นายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ได้แล้ว ต่อไปในอนาคตต้วนหลิงเทียนต้องเหนือกว่านายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง5มากมายนัก ด้วยพรสวรรค์ตามธรรมชาติในเชิงยุทธและความสามารถในการทำความเข้าใจเลิศล้ำสูงส่งถึงเพียงนี้อีก2 ปีก็เกินพอที่เขาจะข้ามผ่านนายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนแล้ว อีก 2-3 ปี เขายังมีอายุ 25 26 เท่านั้นเอง ตัวประหลาด ปีศาจ ศิษย์นิกายทั้งหลายเมื่อหายจากอาการตื่นตระหนกก็กล่าววาจาออกมาเสียงดังด้วยความทึ่ง ตอนนี้ยามพวกมันมองไปยังต้วนหลิงเทียนล้วนเต็มไปด้วยแววตาเคารพนอบน้อมไม่กล้าหืออือตั้งแง่อะไรกับต้วนหลิงเทียนอีก ราวกับพวกมันได้เห็นภาพหลังจากนี้อีก3 ปีตอนที่ต้วนหลิงเทียนก้าวข้ามนายน้อยทั้ง5ไปแล้วและเป็นตำนานไร้ผู้ต้านหนึ่งเดียวของอาณาจักรพนาคารามอย่างไรอย่างนั้น ชายหนุ่มคนนี้เต็มไปด้วยความสามารถเลิศล้ำราวปาฏิหาริย์ทำให้พวกมันล้วนเชื่อมั่นว่าเขาต้องกระทำได้แน่ เขากลับเอาชนะนายน้อยคมมีดได้จริงๆ หลิวเยว่แห่งนิกายหิมจันทราเผยสีหน้าสลดหดหู่ออกมาสายตาจับจ้องไปยังร่างต้วนหลิงเทียนอย่างเลื่อนลอย ตอนนี้ชายหนุ่มวัยเยาว์ตรงหน้าของนางราวกับจะกลายเป็นขุนเขาตระหง่านสูงล้ำปิดกั้นชั้นฟ้าดั่งกำแพงที่นางไม่มีวันก้าวผ่านได้ชั่วชีวิตทำให้ในใจบังเกิดความรู้สึกท้อแท้ไร้เรี่ยวแรงจะต่อต้านเอ่อล้นขึ้นมาจากก้นบึ้ง ในด้านความแข็งแกร่งแล้วข้านับว่าด้อยกว่านายน้อยคมมีดะในด้านความสามารถในการตัดสินประเมินผู้คนข้าก็ยังอ่อนด้อยกว่ามันลิบลับเมื่อคิดถึงคำกล่าวที่นายน้อยคมมีดกล่าวไว้ก่อนหน้านี้และท่าทางดูแคลนเรื่องที่นางไม่เต็มใจยอมรับต้วนหลิงเทียนก่อนหน้า หลิวเยว่รู้สึกหน้าม้านขึ้นมาด้วยความละอายนางไม่กล้าสู้หน้าผู้ใดอีกแล้ว หากเป็นไปได้ก็อยากขุดหลุมแล้วซุกใบหน้าลงไปเสีย น้องต้วนเจ้าช่างยอดเยี่ยมนักประเสริฐเจิ้งทรงหัวเราะออกมาเสียงดังพร้อมกล่าวคำแสดงความยินดีออกมา ศิษย์น้องต้วนหลิงเทียนของมันประสบความสำเร็จแล้ว เขาสามารถเอาชนะนายน้อยคมมีด1 ใน 5นายน้อยผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรพนาคารามในการประลองแข่งขันคว้าตำแหน่งผู้ชนะอันดับหนึ่งของการประลองแข่งขันระหว่าง5นิกายใหญ่ได้สำเร็จ ศิษย์น้องคนนี้ที่สร้างปาฏิหาริย์มากมายไม่หยุดยังคงสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้งแล้วในวันนี้ ต้วนหลิงเทียนเมิ่งชิวมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาที่มีความสุขไม่น้อย เขาตระหนักได้ว่าการล้มเลิกความบาดหมางระหว่างตัวกับต้วนหลิงเทียนก่อนหน้าเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุดในชีวิต ตัวประหลาดอย่างต้วนหลิงเทียนนั้นเพียงเป็นสหายได้เท่านั้นไม่สมควรเป็นศัตรูด้วยเด็ดขาด ไม่ เป็นไปไม่ได้ มันจักเป็นไปได้อย่างไร เรื่องนี้มันจักเป็นไปได้อย่างไรกันใบหน้าหวงจี้บิดเบี้ยวซ้ำยังซีเซียวราวผีดิบร่างทั้งร่างสั่นสถานแววตาสั่นระริกเต็มไปด้วยความไม่เชื่อต้วนหลิงเทียนมันจะเอาชนะนายน้อยคมมีดได้อย่างไรอายุมันแค่22ปีอายุของมันยังแค่22ปี แค่มันคิดถึงเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนมีระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่4ทั้งที่มีอายุ22ปีหัวใจของมันก็ดิ่งวูบราวกับตกไปยังเหวลึกไม่เห็นก้นแล้ว ถึงแม้มันจะไม่อยากยอมรับสักเท่าไรแต่หากเทียบกับต้วนหลิงเทียนแล้วมันแค่ก็ไรฝุ่นเท่านั้น หากต้วนหลิงเทียนยังอยู่นิกายกระบี่7ดาวข้าหวงจี้คงมิมีวันได้โงหัวขึ้นมาอีกแล้ว ข้าไม่เต็มใจยอมรับเรื่องนี้ข้าไม่ยินยอมข้าเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของประมุขนิกายข้าสมควรเป็นประมุขนิกายกระบี่เจ็ดดาวคนต่อไปหัวใจของหวงจี้ร่ำร้องออกมายากจะหยุดยั้ง หากฟ้าเลือกที่จะส่งข้ามาเกิดแล้วยังต้องส่งต้วนหลิงเทียนติดตามมาด้วยทำไมทำไม นี่คือความในใจที่ดังก้องวงเวียนซ้ำไปมาในใจของหวงจี้ ฮ่าฮ่าฮ่าทันใดนั้นเองหลิงหูจินหงประมุขนิกายกระบี่เจ็ดดาวพลันหัวเราะออกมาเสียงดังกังวานอย่างยาวนานมันไม่อาจรักษาความสงบอะไรได้อีกต่อไปความยินดีที่เอ่อล้นออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจครั้งนี้ไม่อาจระงับเอาไว้ได้ตอนนี้มันรู้สึกอิ่มเอมด้วยถูกเติมเต็มปรารถนา เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผ่านที่มันมีความสุขมากมายเช่นนี้ เคอเจิ้นกับเจิ้งฝานก็เริ่มหัวเราะออกมาเช่นกัน ตอนนี้สายตาของพวกมันจับจ้องไปยังร่างบุรุษหนุ่มที่ยืนอยู่ห่างไกลราวกับจ้องมองขุนเขาตระหง่าน นี่คือบุรุษหนุ่มผู้นำพาเกียรติยศสูงสู่ตำแหน่งผู้ชนะอันดับหนึ่งในการประลองแข่งขันมาสู่นิกายกระบี่เจ็ด ดาว ต้วนหลิงเทียน ยามที่พวกมันจับจ้องไปยังร่างบุรุษหนุ่มผู้นี้พวกมันมองเห็นอนาคตอันไร้สิ้นสุดของนิกายกระบี่เจ็ด ดาว ยายนิกายกระบี่เจ็ดดาวยังต้องกังวลเรื่องราวในอนาคตว่าจะต้องเสื่อมถอยลงอีกกันเล่า ในตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนผู้ซึ่งกลับกลายเป็นจุดศูนย์รวมความสนใจพลันหันไปมองหลิงหูจินหงพร้อมค่อยๆคลี่ยิ้มออกมาอย่างสดใสเขาพยักหน้าแล้วกล่าววาจาผ่านพลังงานต้นกำเนิดประมุขนิกายดูเหมือนผลปี้หยวนที่ท่านให้ข้าจะไม่สูญเปล่าแล้ว ต้วนหลิงเทียน ขอบใจเจ้ามากเสียงจริงใจของหลิงหูจินหงดังตอบกลับในทันใด มันรู้สึกขอบคุณต้วนหลิงเทียนจากใจจริง วันนี้แม้ต้วนหลิงเทียนได้เข้าร่วมการประลองแข่งขันเช่นนี้เป็นครั้งแรกทว่าเขากลับได้รับชัยชนะเลิศนำพาเกียรติยศมาสู่นิกายกระบี่เจ็ดดาวได้สำเร็จนี้ย่อมไม่ต่างอะไรกับการประกาศบอกว่านิกายกระบี่เจ็ดดาวยังคงแข็งแกร่งที่สุดในบรรดา5นิกายชั้นนำของอาณาจักรพนาคาราม นิกายกระบี่เจ็ดดาวยังคงเป็นนิกายอันดับหนึ่ง ต่อมาก็ได้เวลาดำเนินพิธีประกาศและมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะโดยประมุขนิกายบัวปีศาจคมมีดผู้เป็นเจ้าภาพจะเป็นผู้มอบของรางวัลด้วยตัวเอง สำหรับรางวัลของผู้ชนะ3อันดับแรกตามปกติก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าโอสถเสริมวิญญาณแรกกำเนิด และโอสถฟื้นสภาพเลิศล้ำอันเป็นโอสถระดับ6นั่นเอง ถึงแม้ว่าโอสถเหล่านั้นจะนับว่าเป็นโอสถที่มีราคาค่อนข้างสูง แต่สำหรับต้วนหลิงเทียนแล้วมันไร้ประโยชน์ เพราะความบริสุทธิ์ของโอสถเสริมวิญญาณแรกกำเนิดพวกนี้มันต่ำเตี้ยเรี่ยดินเกินไปต้วนหลิงเทียนไม่อาจกระเดือกลงคอได้ เขาสามารถหลอมปรุงมันขึ้นเองโดยมีความบริสุทธิ์สูงกว่า 90% ด้วยซ้ำแล้วเขายังต้องการขยะพวกนี้อีกหรือ โอสถฟื้นสภาพเลิศล้ำระดับ6หรือก็ใช้ได้ ต้วนหลิงเทียนตรวจสอบโอสถฟื้นสภาพเลิศล้ำอันเป็นโอสถรักษาระดับ6ทั้ง10เม็ดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของของรางวัลด้วยความพึงพอใจเล็กน้อยก่อนที่จะเก็บมันไว้ สุดท้ายประมุขนิกายบัวปีศาจคมมีดก็หยิบโอสถเม็ดหนึ่งออกมาจากแหวนมิติโอสถเม็ดนี้เรืองแสงสีครามออกมารองๆและดูมีมนต์ขลังไม่น้อยเมื่อหยิบออกมาให้ทุกผู้คนได้เห็นกันชัดๆแล้วมันก็ยื่นส่งมาให้ต้วนหลิงเทียน ทันใดนั้นเอง โอสถแรกกำเนิดลี้ลับศิษย์ของทุกนิกายในบริเวณเวทีประลองแข่งขันจับจ้องไปยังโอสถสีครามในมือของต้วนหลิงเทียนสีหน้าท่าทางของทุกคนล้วนแสดงออกถึงความปรารถนา นี่คือ โอสถแรกกำเนิดลี้ลับในตำนานหรือ นับว่าสมกับเป็นโอสถในตำนานยิ่งนัก ช่างแลดูพิเศษแตกต่างจากโอสถระดับ6ชนิดอื่นๆลิบลับ ประมุขนิกายบัวปีศาจคมมีดคงมิอาจอดครวญอะไรได้ที่เสียโอสถเม็ดนี้ไป โอสถแรกกำเนิดลี้ลับนี้แน่นอนว่าตัวมันเองก็ย่อมต้องการมิใช่น้อย เพราะมันคงคิดมอบให้บุตรชายบุญธรรม แต่ผู้ใดจะไปรู้เล่าว่าอยู่ดีๆต้วนหลิงเทียนจักโผล่ออกมาจากไหนไม่รู้คว้าไปเสียฉิบ เฮ้อเจตนาโอ้อวดกลับนำความรวดร้าวมาแล้ว นี่ใช่เรียกว่ามันตัดชุดแต่งงานให้ต้วนหลิงเทียนหรือไม่ แน่นอนว่าประมุขนิกายโยปีปสาจาย่อมได้ยินเสียงนินทารอบๆนั่นทำให้ร่างของมันสถานขึ้นมาโดยพลัน แต่ใบหน้าของมันยังคงเผยความสงบและรอยยิ้มออกมา ในฐานะเจ้าภาพแล้วมันไม่อาจเสียจริตกริยาได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ในใจของมันจะหลั่งโลหิตอยู่ก็ตาม หากมันรู้ล่วงหน้ามาก่อนแต่แรกว่าผลการประลองแข่งขันจะเป็นเช่นนี้มันคงไม่มีวันนำโอสถแรกกำเนิดลี้ลับออกมาเป็นของรางวัลเสริมสำหรับผู้ชนะอันดับที่หนึ่งหรอก เพราะโอสถเม็ดนี้มันต้องการมอบให้บุตรชายบุญธรรมของมัน หากต้วนหลิงเทียนใช้โอสถแรกกำเนิดลี้ลับนี้ บางทีมันอาจตัดผ่านไปยังระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่5ภายในครึ่งปีนี้ได้ ตอนนี้ประมุขนิกายบัวปีศาจคมมีดรู้สึกเหมือนตัว ตัดอาภรณ์วิวาให้ต้วนหลิงเทียนอย่างแท้จริง ตอนนี้เรียกได้ว่าทุกสายตาล้วนจับจ้องมองมายังโอสถสีครามส่องแสงเปล่งประกายเรืองรองในมือต้วนหลิงเทียนตาเป็นมัน พี่ทรงต้วนหลิงเทียนพลันหันไปมองเจิ้งทรงที่อยู่ไม่ไกลพร้อมยิ้มแย้มออกมา การกระทำพิกลนี้พร้อมรอยยิ้มแปลกๆนี้ทำให้เจิ้งทรงงุนงงเล็กน้อยเจ้ามีอะไรหรือน้องต้วน พี่ทรงก่อนหน้าไม่ใช่ท่านบอกว่าอยากได้โอสถแรกกำเนิดลี้ลับนี้หรือไร ตอนนี้ข้าได้มันมาแล้ว เช่นนั้นข้าขอมอบมันให้ท่านเป็นของขวัญต้วนหลิงเทียนหยิบยื่นโอสถแรกกำเนิดลี้ลับในมือไปยังเจิ้งทรงด้วยรอยยิ้มอ่อนๆทำราวกับเม็ดยาในมือเพียงเม็ดยาดาศาสตร์หาได้ตามร้านถิ่นมิใช่โอสถลือลั่นในตำนานว่าปรุงยากหนักหนา เจิ้งทรงแน่นอนว่ามันต้องตะลึงงันกับเรื่องราวตรงหน้าและทำอะไรไม่ถูก อะไรต้วนหลิงเทียนกลับคิดมอบโอสถแรกกำเนิดลี้ลับเป็นของขวัญแก่ผู้อื่น ใช่เขาเสียสติไปแล้วหรือไม่โอสถนี้สามารถเพิ่มพูนพรสวรรค์ของเขาได้เป็นเวลาครึ่งปี เรียกได้ว่าผลเลิศล้ำอัศจรรย์นี้ทำให้ผู้ฝึกยุทธพบพานความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดมหาโชคที่เพียงพบพานด้วยวาสนาเงินตรามิอาจซื้อหาได้แต่เขายังคิดมอบมันเป็นของขวัญให้ผู้อื่น เสียสติ ต้วนหลิงเทียนเสียสติไปแล้ว ด้วยพรสวรรค์ตามธรรมชาติเช่นนี้ของเขาหากใช้โอสถแรกกำเนิดลี้ลับ แน่นอนว่าต้องบรรลุระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่5ในเร็ววันแน่นอน โลกของคนเสียสติ พวกเรามิอาจเข้าใจได้หรอก ศิษย์นิกายต่างๆกล่าวคำออกมาอย่างเสียดายต่างส่ายหัวกันจ้าละวันกลด่าผู้คนขึ้นมาทำราวกับเม็ดยานั่นเป็นของพวกมัน จะอย่างไรการกระทำนี้ของต้วนหลิงเทียนก็มาได้เหนือคาดนัก โอสถแรกกำเนิดลี้ลับกล่าวได้ว่าแทบจะเป็นโอสถในตำนานพบพานได้ยากเย็นด้วยโชควาสนานำพาถึงได้เจอสักเพียงครั้งมีเงินเท่าไรก็มีอาจจับจองซื้อหา แต่ต้วนหลิงเทียนกลับคิดใช้มันต่างของขวัญจริงๆกระทั่งเหล่าอาวุโสระดับสูงของห้านิกายใหญ่ยังเสมือนได้รับแรงกระเพื่อม เฉพาะอย่างยิ่งประมุขผู้นำนิกายบัวปีศาจคมมีดมุมปากมันถึงกับกระตุกถี่ยิบ ต้วนหลิงเทียนนี่คงมิได้ปลุกปั่นมันอยู่กระมัง น้องต้วนข้ามิกล้ารับโอสถแรกกำเนิดลี้ลับนี่เลิศล้ำเกินไปข้าจะกล้ารับมันได้อย่างไรแม้ว่าสายตาของเจิ้งซงที่จับจ้องมองไปยังโอสถล้วนเต็มไปด้วยเพลิงปรารถนาร้อนแรงแต่หัวยังคงส่ายไปมาปากกล่าววาจาปฏิเสธ สำหรับมันแล้วโอสถนี้ หากว่าอยู่กับต้วนหลิงเทียนย่อมดีมีประโยชน์ยิ่งกว่าอยู่กับมันหลายขุม หากต้วนหลิงเทียนกลืนกินลงคอคนต้องบรรลุวิญญาณแรกก่อตั้งขั้น5ในเร็ววันมิทันได้ครบครึ่งปีแน่ ตอนนั้นความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนก็จะยิ่งสูงส่งขึ้นไปอีกขีดขั้น พี่ทรงหากว่าท่านไม่ต้องการ เช่นนั้นข้าจะโยนมันทิ้งแล้วนะต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้ว สำหรับผู้ฝึกยุทธทั่วไปโอสถนี้คือยาวิเศษเลิศล้ำดั่งตำนานแต่สำหรับเขาไม่ต่างอะไรจากก้อนหญ้าไร้ราคา ตั้งแต่วันที่นมผา 10,000 ปีล้วงล้ำพ้นผ่านลำคอร่างเขาก็บรรลุจุดสูงสุดแล้วพรสวรรค์ในเชิงยุทธล้วนถึงขีดจำกัดเท่าที่จะมีได้ และหากผู้ที่มีร่างบรรลุขีดจำกัดพรสวรรค์ใช้โอสถแรกกำเนิดลี้ลับนี่ไปเกรงว่าจะไม่บังเกิดผลอะไรแม้แต่นิดเดียว กล่าวได้ว่าโอสถแรกกำเนิดลี้ลับนี้มีเพียงผู้ที่พรสวรรค์ที่ยังมิได้อยู่สูงสุดถึงยังมีผลยิ่งต่ำยิ่งเห็นผลลัพธ์เลิศล้ำชัดเจน ต้วนหลิงเทียนอย่าได้วู่วามอาวุโสระดับสูงทั้งสามของนิกายกระบี่เจ็ดดาวพลันหวัดวิตกขึ้นมา แน่นอนว่าพวกมันล้วนเสียดายแทนต้วนหลิงเทียนจะเสียของเลิศล้ำอันดีไป นี่หากมิใช่เพราะต้วนหลิงเทียนนำพาเกียรติอันสูงส่งกลับมาสู่นิกายกระบี่เจ็ดดาวแล้วหลักก็การกระทำราวไม่เห็นค่าโอสถวิเศษนี้ย่อมทำให้พวกมันคับแค้นใจต้องบีบคอผู้คนบ้างแล้ว นั่นมันโอสถแรกกำเนิดลี้ลับเชียวนะ มันเป็นโอสถที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์อันสูงส่งต่อผู้ฝึกยุทธวิญญาณแรกก่อตั้งล้นพ้นประสิทธิผลของมันแทบไม่ต่างผลไม้วิญญาณลูกหนึ่งด้วยซ้ำ แต่ต้วนหลิงเทียนกลับคิดมอบออกไป ตอนนี้ไม่ใช่เพียงอาวุโสของนิกายกระบี่เจ็ดดาวเหล่าประมุขอาวุโสของนิกายอื่นๆก็ล้วนอยากบีบคอต้วนหลิงเทียนให้ตกตายไม่ต่างกัน นี่ใช่ต้วนหลิงเทียนจงใจปลุกปั่นผู้คนหรือไม่ เขากลับกล้ากล่าวว่าจากทิ้งโอสถไปเสียปั่นป่วนก่อกวนผู้คนย่ำแย่แล้ว ศิษย์นิกายต่างล้วนขบเคี้ยวฟันดังกรอดกรอด เมิ่งชิวที่นั่งอยู่ในซุ้มเดียวกันยังมองมาอย่างอิจฉาหากเจิ้งทรงรับโอสถแร่กำเนิดลี้ลับไปใช้ไม่แน่ครึ่งปีผ่านไปตัวมันอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่าย ในขณะนี้เองเมื่อทุกสายตาจับจ้องมายังโอสถในมือต้วนหลิงเทียนด้วยความบีบคั้นประการหนึ่งนั้น พี่ทรงระวังต้วนหลิงเทียนพลันกล่าววาจาออกมาเสียงดังก้องอย่างไม่ทันให้ผู้ใดตั้งตัว ด้วยเสียงผงผางของต้วนหลิงเทียนที่ดังสนั่นกระทันหันของต้วนหลิงเทียนเจิ้งทรงแน่นอนว่าเจอแบบนี้ต้องสะดุ้งตกใจปากคนอ้าออกอุทานดังอา ทันใดนั่นเอง ฟุบ ต้วนหลิงเทียนถ่ายทอดพลังงานต้นกำเนิดลงโอสถแรกกำเนิดลี้ลับเอาไว้อย่างพอดิบพอดี ก่อนที่จะซัดมันออกไปด้วยความเร็วราวกับเส้นแสงเข้าปากเจิ้งทรงและเมื่อเจิ้งทรงตกใจต้องปิดปากลงตามสัญชาตญาณโอสถแรกกำเนิดลี้ลับก็เริ่มละลายในปากแผ่ซ่านสรรพคุณกระจายไปทั่วร่างของมันเสียแล้ว เจิ้งทรงมึนงงในทันใด เมื่อครู่นี้มัน ใช่มันเพิ่งกินโอสถแรกกำเนิดลี้ลับไปหรือไม่ ทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นในพริบตาไม่ทันมีผู้ใดตั้งตัว น้องต้วนเจ้าเจิ้งทรงเผยรอยยิ้มขมขื่นออกมามันไม่คิดเลยว่าต้วนหลิงเทียนจะลงมือว่องไวในฉับพลันส่งโอสถแรกกำเนิดลี้ลับเข้าปาก ซ้ำยังอัดพลังงานต้นกำเนิดพอที่จะชำแรกกระจายเม็ดยาให้กำจายสรรพคุณออกมาได้ทันทีหลังจากส่งเข้าปากตัวมันเช่นนี้ ตอนนี้ทั่วบริเวณเวทีประลองเงียบสนิทราวร้างผู้คน การกระทำของต้วนหลิงเทียนเขย่าขวัญผู้คนเกินไป ต้วนหลิงเทียนกลับมอบโอสถแรกกำเนิดลี้ลับเป็นของขวัญผู้อื่นเช่นนี้จริงๆศิษย์นิกายกระบี่เจ็ดดาวคนนั้นมิโชคดีไปหน่อยหรือ มันจักดีแค่ไหนกันหากต้วนหลิงเทียนปาโอสถแรกกำเนิดลี้ลับเข้าปากข้าเช่นนั้นบ้าง อย่าได้ฝันแล้วศิษย์นิกายกระบี่เจ็ดดาวคนนี้สมควรมีสัมพันธ์อันดีกับต้วนหลิงเทียนยิ่งนักหาไม่แล้วเขาคงมิมอบของล้ำค่าเช่นนี้ให้อีกฝ่าย ตอนนี้ความอิจฉาและสายตาริษยาของผู้คนทั้งหมดล้วนพุ่งเป้ามายังร่างเจิ้งซงนี่ทำให้เจิ้งซงสัมผัสได้ถึงรังสีดุร้ายปานจะแหวกผ่าท้องที่สาดทับมายังร่างมุมปากทำได้เพียงยิ้มขื่นขมออกมาแห้งๆในใจรู้สึกลำบากไม่น้อย ระดับสูงทั้ง3คนของนิกายกระบี่เจ็ดดาวล้วนเม้มฝีปากอย่างเสียดายต่างส่งเสียงตำหนิผ่านพลังงานต้นกำเนิดมายังหูต้วนหลิงเทียนโดยพร้อมเพรียง ต้วนหลิงเทียนเจ้าจักวู่วามเกินไปแล้ว โอสถแรกกำเนิดลี้ลับนั่นมีค่าต่อความก้าวหน้าเจ้ามากมายยิ่งนักระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่5อยู่เพียงแค่เอื้อมมือแล้วเจ้ามอบมันไปง่ายๆเช่นนี้ได้อย่างไร ต้วนหลิงเทียนย่อมแยกได้ว่านี่เป็นเสียงของหลิงหูจินหง ต้วนหลิงเทียนข้าต้องขอกล่าวเอาไว้เลย พรสวรรค์ของเด็กนั่นจะอย่างไรก็มิได้สูงล้ำอันใดนัก แม้มันจักได้โอสถแรกกำเนิดลี้ลับไปก็มิได้บังเกิดผลเลิศล้ำอันใดมากมายความก้าวหน้าของมันย่อมเทียบเจ้ามิได้นับว่าเสียของยิ่งแล้ว เสียงนี้กลับเป็นเสียงของเจิ้งฝานปรมาจารย์ขุนเขาไท่หยางบิดาของเจิ้งซง ต้วนหลิงเทียนเจ้าโง่งไปแล้วหรือไรหากเจ้าใช้โอสถแรกกำเนิดลี้ลับนี่เจ้าคงใช้เวลาอีกไม่นาน สามารถตัดผ่านไปยังระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่5ได้ กำหนดนัดหมาย2 ปีของเจ้ากับนายน้อยกูฉินจักมาถึงในอีก1 ปีข้างหน้าแล้ว เจ้ายังมิคิดเร่งรัดตัวเองอีกหรือนี่เป็นเสียงของปรมาจารย์ขุนเขาเทียนจีเคอเจิ้นในน้ำเสียงยังแฝงไว้ด้วยความเสียดายระคนจนใจอย่างไม่รู้จะกล่าวอย่างไรอยู่บ้าง เสียงทั้งสามที่ส่งมาทำให้ต้วนหลิงเทียนอุ่นร้อนในใจไม่น้อย แน่นอนว่าต้วนหลิงเทยนย่อมรู้ดีแก่ใจว่าทั้งสามล้วนเป็นห่วงและหวังให้เขาได้ดีเขาจึงตอบกลับไปทันทีท่านประมุขท่านปรมาจารย์ พวกท่านคิดแต่ว่าผลลัพธ์ของโอสถแรกกำเนิดลี้ลับมันยอดเยี่ยม แต่พวกท่านล่วงรู้หรือไม่ว่า ยิ่งพรสวรรค์ตามธรรมชาติของผู้ใช้สูงมากเท่าไหร่ ผลของโอสถนี้ก็จะเหมือนยิ่งเล็กน้อยมากลงเท่านั้น พรสวรรค์ตามธรรมชาติในเชิงยุทธของข้า พวกท่านคงเห็นแล้วว่าเป็นเช่นไร เช่นนั้นโอสถนี่สำหรับข้ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากมายอะไร แล้วเหตุนี้ยายข้าถึงไม่เอามันเพื่อช่วยพี่ทรงเสียจะดีกว่าเล่า คำกล่าวของต้วนหลิงเทียนทำให้ทั้งสามตะลึงและเริ่มเข้าใจเรื่องราวได้ในทันใด นี่กลับเป็นจุดที่พวกมันคาดไม่ถึงมาก่อน ฮึมแต่มิว่ายุงจากตัวเล็กเพียงใด มันก็ยังมีเนื้อมิใช่หรือมอบโอสถล้ำค่าให้เด็กนั่นเสียดายของย่ำแย่แล้วเจิ้งฝานส่งเสียงออกมาพร้อมยิ้มอย่างขมขื่น ปรมาจารย์เจิ้งฝานดูท่านพูดเข้าสิ นี่พี่ทรงเป็นบุตรชายของท่านจริงๆหรือไม่ต้วนหลิงเทียนถึงกับตะลึง คาดไม่ถึงเลยจริงๆเจิ้งฝานเองก็ไม่คิดว่าต้วนหลิงเทียนจะกล่าวถามออกมาเช่นนี้นี่ทำให้คนกลับกลายเป็นเสื่องซึมอยู่บ้าง ตอนนี้เจิ้งซงที่อยู่ข้างๆต้วนหลิงเทียนก็กล่าวออกมาอย่างขมขื่นน้องต้วนมอบโอสถล้ำค่าให้ข้าเช่นนี้เสียดายของนัก ล้วนสิ้นเปลืองเกินจำเป็นไปแล้ว ศิษย์พี่เจิ้งซงท่าทางของต้วนหลิงเทียนเริ่มเคร่งขึ้นเผยท่าทางจริงจังออกมาน้ำเสียงยังเสียงดังไม่น้อยท่านรู้หรือไม่ว่าเพราะเหตุใดข้าถึงออกไปคว้าชัยชนะอันดับหนึ่งในการประลองครานี้ มิใช่เพื่อนิกายหรือ เจิ้งซงกล่าวถามออกมา เหตุผลนั่นยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นต้วนหลิงเทียนมองไปยังเจิ้งซงก่อนจะยิ้มบางๆก่อนหน้านี้ยามประมุขนิกายบัวปีศาจคมมีดหยิบโอสถแรกกำเนิดลี้ลับออกมา และประกาศว่ามันจะเป็นของรางวัลสำหรับผู้ชนะอันดับที่หนึ่ง ข้าก็ไม่ใช่กล่าวถามท่านออกมาแต่แรกหรือว่าท่านต้องการโอสถแร่กำเนิดลี้ลับนั่นหรือไม่ เจิ้งซงพยักหน้ารับเรื่องนี้มันย่อมจดจำได้แน่นอน แต่จะอย่างไรมันก็สำเนียกตัวเองดีว่าลำพังฝีมือมันนั้นคิดฝันคว้าโอสถแร่กำเนิดลี้ลับยังห่างไกลอยู่มากนัก คงมีเพียงต้วนหลิงเทียนที่ราวกับเป็นตัวประหลาดผิดชาวบ้านเท่านั้นที่ไม่ต้องการ นอกจากเขาแล้วเกรงว่าทุกผู้คนที่ยืนอยู่ที่นี่ล้วนต้องการโอสถแร่กำเนิดลี้ลับนี่เช่นกันทั้งสิ้น ตั้งแต่ตอนนั้นข้าก็คิดจะคว้าชัยชนะอันดับที่หนึ่งในการประลองแข่งขันครั้งนี้นอกจากการประลองเพื่อนำพาเกียรติยศกลับสู่นิกายตอบแทนความช่วยเหลือของประมุขแล้วในขณะเดียวกันนั้นข้าก็คิดนำโอสถแร่กำเนิดลี้ลับมามอบให้เป็นของขวัญแก่ท่าน เพื่อตอบแทนทุกๆสิ่งที่ท่านและปรมาเจิ้งฝานได้กระทำเพื่อคอยช่วยเหลือข้าที่นิกายกระบี่เจ็ดดาว ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมารวดเดียวจบคำ ตอนนี้เมื่อได้ฟังความของต้วนหลิงเทียนแล้วทั้งหมดล้วนเข้าใจเรื่องราวได้ในทันที ที่แท้เรื่องทั้งหมดก็เปิดเผยออกมาต้วนหลิงเทียนคิดตอบแทนบุญคุณเรื่องก็มีเพียงเท่านี้ ในตอนนี้คลื่นแห่งความประทับใจได้ก่อเกิดขึ้นในใจของทุกๆผู้คนทั้งหมดล้วนมองต้วนหลิงเทียนด้วยความชื่นชมเพิ่มขึ้นอีกหลายส่วนเนื่องจากเขาเป็นคนกตัญญูรู้คุณยิ่งนัก เป็นบุรุษที่มีเกียรติควรค่าแก่การนับถือ มอบโอสถล้ำค่าที่หาไม่ได้อีกแล้วอย่างโอสถแรกกำเนิดลี้ลับเพื่อตอบแทนบุญคุณความหลังการกระทำของต้วนหลิงเทียนนี้ช่างควรค่าแก่การเคารพนับถือยิ่งนักศิษย์ของนิกายหิมจันทราคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงชื่นชม ทุกคนล้วนเห็นด้วยกับวาจานี้ไม่ต่างกัน ตอนนี้คนส่วนใหญ่ล้วนยอมรับนับถือต้วนหลิงเทียนอย่างแท้จริง ร่างของเจิ้งทรงสถานไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำกล่าวที่เต็มไปด้วยน้ำเสียงจริงใจ สุดท้ายก็ระบายลมหายใจพร้อมคลี่ยิ้มออกมาน้องต้วน อันที่จริงเจ้ามิจำเป็นต้องกระทำเช่นนี้สักเพียงนิดกล่าวไปแล้วข้ากับบิดายังนับว่าติดค้างเจ้ามากเสียยิ่งกว่าที่เจ้าติดค้างพวกเราเสียอีก เจ้ายังมามอบโอสถแรกกำเนิดลี้ลับให้ข้าเช่นนี้อีกนี่ทำให้ข้าติดค้างเจ้ามากเกินไปแล้ว เจิ้งฝานที่อยู่ห่างออกไปก็ระบายลมหายใจออกมาเช่นกัน นี่เพราะเรื่องราวมันเป็นดั่งวาจาที่เจิ้งซงกล่าวออกมาไม่ผิดแผก สำหรับทั้งคู่แล้วนับว่าติดค้างต้วนหลิงเทียนมากเกินไปไม่รู้จะชดใช้อย่างไรไหวแล้ว สุดท้ายการประลองแข่งขันของนิกายใหญ่ห้าก็สิ้นสุดลงในลักษณะนี้ ศิษย์นิกายกระบี่เจ็ดดาวต้วนหลิงเทียนได้คว้าตำแหน่งผู้ชนะเลิศในการแข่งขันประลองครั้งนี้ คว้าตำแหน่งชนะเลิศในการแข่งขันประลองด้วยวัยเพียง 22 ปี ต้วนหลิงเทียนได้สร้างประวัติการณ์ที่มิเคยมีมาก่อนเกรงว่านี่คงเป็นตำนานที่ชนรุ่นหลังไม่อาจก้าวข้ามไปได้ประมุขนิกายหิมจันทรากล่าวออกมาพร้อมถอนหายใจเฮือกหนึ่ง ในแววตาของมันมีความอิจฉาริษยาอยู่ไม่น้อยขณะมองไปยังหลิงหูจินหง ตอนนี้มันยังตระหนักดีว่าการพยายามชักชวนต้วนหลิงเทียนให้แปรพักจากนิกายกระบี่เจ็ดดาวมาเข้าร่วมนิกายหิมจันทรานั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะคำที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวกับเจิ้งซงก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นถึงลักษณะนิสัยและเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของต้วนหลิงเทียนแล้ว ว่าเนื้อแท้เขาเป็นคนกตัญญูรู้คุณมากเพียงใด บุคคลเช่นนี้ไม่มีวันทรยศเนรคุณต่อนิกายเด็ดขาด นี่เป็นสิ่งที่ประมุขนิกายหิมจันทราเชื่อมั่นอย่างมาก ด้วยคำกล่าวราวกับจะเตือนสติของผู้คนของประมุขนิกายหิมจันทราทำให้ผู้คนทั้งหลายล้วนฉุกคิดและพยักหน้าเห็นพ้องออกมามิผิดต่อเต่าไม้โทวแหวนนอนหนูหลงเทียนได้สร้างเรื่องราวอันน่าตกตะลึงอย่างแท้จริงเข้าร่วมการประลองแข่งขันเป็นครั้งแรกด้วยวัยเพียง 22 ปีแต่กลับคว้าชัยชนะเลิศได้แล้ว นี่นับเป็นประวัติการณ์และตำนานที่ยากจะมีผู้ใดทำลายลงได้ หลังจากนั้นไม่นานต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ถึงสายตาที่จับจ้องมองมาด้วยความเคารพนับถือจากทั่วทุกสารทิศที่สาดส่องมายังเขา เขากลายเป็นจุดศูนย์รวมความสนใจของผู้คนอีกแล้ว